ครับ
<chuckles>
อ่ะอย่าเลิกกักสิ
ครับผม ก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ
ครับ
แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยวันนี้ได้เจอแฟนคลับมากมาย
อือฮึ
ครับ
เป็นต้นแบบของเยาวชนเนาะ
เยาวชน
ครับ
อืม
ก็จะตั้งใจครับ เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน
ครับผม แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับ
อ่ะไม่พี่ถามว่าถ้าให้น้องๆเอาเราเป็นต้นแบบเราอยากให้เขาเอาต้นแบบด้านไหนเฮ้ยอย่ายิ้มสิ
เรื่องไหน?
ด้าน
พี่มัน
อย่าเลิกดิ
แต่เลิกกัน
อ่าด้านด้านการแบ่งเวลาแล้วกันครับ
ครับ
เพราะว่าแบบว่าเราสองคนก็ทั้งเรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย
อาใช่อืม
อ่าครับผมก็อยากให้เป็นแบบอย่างเรื่องนี้แล้วกันการแบ่งเวลา
เอาเพิ่มเรื่องไหนดี
อา พี่เพิร์ธอะลูก
คล้าย ๆ พี่ชิม่อนครับ แบบเราทำงานด้วย แล้วก็เรียนด้วยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะ ก็อยากจะให้น้อง ๆ ทุกคนตั้งใจศึกษาครับ
ครับผม
ครับ
เออก็คือแนะนำให้น้องๆด้านนี้
ครับ
เออ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างของคู่เรา
อา ยังไง แพลน ปีนี้มันมีอะไรยังไงให้เห็นว้าว ๆ กันบ้างครับลูก?
ก็เดี๋ยวมีปลายเดือนครับ มีไปประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
สิบ กว่าวันครับ ก็ได้ไปเจอแฟน ๆ ที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ
สิบ กว่าวันเลย
สิบ กว่าวันเลยครับ
ใช่
อันนี้คือมันมี มันแสดงว่ามันมีเออ
ไปมีนาป่ะ
มีงานครับ มีเป็น
ที่
สองงาน
ที่มันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เอ่อเอ๊ย
ที่มีเป็นเซตๆใช่ไหม
อันนั้นจะเป็นเดือนกุมภาครับ แต่อันนี้จะเป็นของมกราอีกอันหนึ่งครับ
อ๋อ
มีสองรอบครับที่ไปกัน
อืม
เออ
ไป สอง รอบ
เป็นไงบ้างพอมันไป
ใช่
fan meet ต่างประเทศไปมันต้องเตรียมยังไงไปเพื่อรู้สึกว่าให้ไปต้องว้าวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันก็มีการเตรียมโชว์ใหม่ ๆ นะ เพลงใหม่ ๆ แล้วก็จริง ๆ ก็ไปเจอแฟนครับ แฟน ๆ ครับ
อืม
ใช่ผมเหมือนเราไป enjoy ไปมอบความสุขให้เขามากกว่า
ครับ
อืม เปิดต้นปีมาก็คือออกทัวร์เลย
ทัวร์เลยครับ
ใช่
ก็แสดงว่าปีนี้จะทัวร์เยอะมากเหมือนกัน
ปังแน่นอน
ก็แน่นอนครับตั้งแต่ต้นปีก็เริ่มเลยครับ
สาธุครับ
<chuckles> เออ มี มีเวลาพักผ่อนกันยังไงไหม เด็ก ๆ ของพวกเราเอง
จริง ๆ ไม่ ไม่เน้นพักผ่อนครับ เน้น เน้นงานมากกว่า <chuckles> มาเลยครับ
เอออา
เออใช่ครับ ไม่พักผ่อนครับ
มันร้อนเหรอ หรือไง?
เป็นคนฮอตๆอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
เรียนเรียนจบอย่างเป็นทางการทั้งคู่แล้วก็คือรับงานเต็ม
เออ
ครับ
ที่เลยเนาะปีนี้
ใช่ครับผม
อืม อย่างแบบแพลน
ก็
อย่าง แพลน ปีนี้พอเรียนจบแล้วปุ๊บ มัน มันมีวางอะไรแบบอยากจะเติบโตในด้านไหนยังไงเกิดขึ้นไหมครับ ของพวกเราเองเอาพี่เพิร์ธก่อน
จริง ๆรู้สึกว่า ว่าลุยงานได้มากขึ้นครับทำในสิ่งที่เราชอบได้
อืม
ได้มากขึ้น
อืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งคอยแบบแบ่งเวลาเรียน หรือว่า หรือว่าอะไรแบบนี้
อืม
เพราะเราก็จบมาแล้วอะก็สบายตัวขึ้นครับ
อืม อืม เออ อาพี่ชิม่อนน่ะลูก
ใช่ ครับผมก็ตั้งใจรับเต็มที่อยู่แล้วผม
ครับ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็แบบว่ามีเรียนด้วยมีอะไรด้วยครับตอนนี้ก็คือเป็นเรียกว่านักแสดงศิลปินเต็มตัวแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
เออ
ผมก็
ตัวอย่างเยาวชน
ที่ดี
<chuckles>
ด้วย
ที่ดีด้วย
ครับ
เป็นแบบอย่างได้
ลงท้ายด้วยที่ดีตลอด
เออ ไม่
เยาวชนต้องดู
ยังไม่ได้แบบมีต่อโทเร็ว ๆ นี้ใช่ไหม?
อ๋อน่าจะยังไม่มี plan ครับแต่มีคิดไว้อยู่แล้วว่าน่า
ครับ
อืม
อาจจะต่อแต่ต้องเฮ็ดงานก่อนครับ
อืม
เฮ็ดงานก่อน
จะทำงานก่อน
อ่ะแล้วแล้วซีรีส์คู่เราอ่ะ
ครับ
ของเราจะเป็นครึ่งปีหลังป่ะ
ใช่
ครึ่ง ครึ่ง เอ๊ย อื้อ
อื
ฮือ
ไม่เป็นไรก็เหมือนบุ๊กของเราก็พูด
ม
พูดได้
ได้
เอ่อ
เออ
ว่าบุ๊กก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครึ่งปี
อ่า
เออ
หลัง
ก็ต้องรอลุ้นเอาครับผมว่าจะมีกี่โปรเจกต์ครับ
ครับ
อา โอ้
เออแต่มันมีใช่ไหม
มี
แน่
มองอะไรที่มันมอง
<chuckles>
แน่นอนให้
อะไรลูก
ให้รอติดตามเลย
แสดงว่ามีเยอะโปรเจกต์คือเราต้อง
มีเยอะมีเยอะ
จริงๆถ้าต้องเล่นคู่กันมันอยากได้เล่นบทแบบไหนเพราะว่าเราก็เหมือนโตขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่แล้ว
ครับ
อืม
เราประสบการณ์ในวงการบันเทิงมันก็ค่อนข้างเยอะ
โอ้โฮ ดู ดูแก่เลย
ไม่ดูเป็น
ครับ
ดูแบบโตๆ
ผู้ผู้เชี่ยวชาญ
ประสบการณ์ไง
เอออา
มีประสบการณ์
ก็จริง ๆ อยากรับบทที่โตขึ้นเนาะ อย่างจากเรื่องที่แล้วเป็นเด็กมัธยมค
ฮะ
อืม
ก็อยากจะลองบทอะไรที่มันดูแบบโตขึ้นนะน่าจะท้าทายดี
เออ ๆ
อย่างหลายคนอยากมองว่าคู่เราเป็นดราม่าเพราะว่านี่เราก็ดราม่ามาก่อนเราก็เล่นได้
อือฮึ
สาย Drama เออ
จริงๆมันอยากอย่างนั้นป่ะ
จริงดราม่าก็ถนัดเราสองคนนะมันมันสะใจดีครับรู้สึกว่าไม่ได้กดดันแล้วก็ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม แต่ถ้าอยากเล่นอยากเล่นเป็นแนวแอคชั่นมากกว่าครับ
อือฮึ comedy ก็น่าน่าลอง
เอาจริงๆเหรอ
เรา เราก็สาย คอเมดี เหรอ?
โอ้โฮเนี่ยเขาตัวตึงครับ
ใช่
เออ เออ
ไม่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 ขายหล่อขายเท่ครับผมไม่ได้ขาย
เออเออ เออ
อ๋อปีนี้มาเยอะนะหล่อเท่นะ
กลับมานะ
เออ
เออ
ว่า
<chuckles> เดี๋ยว เออ เราเป็น เรามีความฮอตเยอะเหรอครับ เราก็เลยแบบสาด
ทำไม
สาดให้เพื่อน
รับตลอดเลยอ่ะ
ฮอตเลย
ทำไมทำไมถึงอยากเล่นทำไมถึงอยากเล่นบูวะ
อยากเล่นแบบ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราสองคนยังไม่เคย
อืม
ผ่านบู๊อะไรมาขนาดนั้นนะครับก็
อ่า
อืม
เลยอยากลองมันท้าทายตัวเองด้วย
คืออย่างเพิร์ธเขาเคยเล่นกีฬามาแต่อย่างชิมว่าเราไม่ค่อยได้เห็นบูมาก
อืม
ใช่ครับผม
ส่วนมากเราจะเล่นดราม่าหนักเราไหวไหม
โอ้ยสบาย
นี่
ต้องลองดูต้อง
เออ
อะต่อยซ้าย
ลองดู อ่ะต่อยขวาอะไร
เออ
<laughs>
เนี่ยจะไป comedy ไม่ได้นะเพิร์ธ
ต้องบูแค่ไหนบูแค่ไหนถ้าอยากบูแค่ไหนถ้าถ้าเทียบใน จี เอ็ม ที วี เราต้องบูประมาณไหน
เออ
เอออยากประมาณว่าแบบโดดจากเครื่องบินมาช่วยช่วยเพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
โอ้โฮ
มันจะเป็นวายยังไงวะถ้าโดดเครื่องบินมาช่วยอ่ะ
อืม เออ จับมือกันโดย สองคนใน
จับจับมือกันบนอ่ะ
อินทรีแดงไปเลย
<chuckles>
ไอ้เพิ
เกิดทันด้วยเหรอ
ร์ธ
เกิดทันด้วยเหรอเออก็คืออยากมีงี้
ครับ
อืม
แสดงว่าครึ่งปีหลังจะได้เห็นอย่างนี้
เอ่ออันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อยากดีกว่า
เออๆๆ
อืม
ชิมอนเป็นไรทำไมเม้มปากอ่ะ
<laughs>
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ
ไม่มีไม่มีไม่ได้เลิกลากจริงๆครับผม
ไม่มีไม่มี เอออ่ะพี่พูดถึงเรื่องวันเด็กเมื่อวานอย่างของเพิร์ธหลายคนฮือฮาคลิป
อืม
วันเด็กของเรา
อา
ครับ
เออมองตรงเป็นยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่าน่ารักโตมาสุดคิ้ว
ครับผม ก็ นิดหนึ่งอะก็แฟนเอ่อทุกคนน่าจะชอบกันครับก็มีตอนเด็กๆแม่ถ่ายเก็บไว้ครับก็เลยเอาไปไปลงในไอจีครับ
อา
แต่คนไม่เคยเห็นสองคลิปนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เอายังไงบ้างทำไมถึงเพิ่งมาปล่อยนะช่วงเวลา
แม่คือพอดีแม่ตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะลงอะไรครับแต่แม่แม่ส่งมาให้ก็เลยก็เลยลงไป
<chuckles> อา มันเป็นการบังคับทางอ้อมเหรอ?
เออ ครับผม
เออ
นิดหนึ่ง
รู้สึกไงว่าพอเรากลับไปดูอ่ะ
ครับ
อืม
มีความน่ารักตอนเด็กรู้สึกยังไงบ้างว่าเออ
ครับก็คิดถึงตอนเด็กครับ
อืม
รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วจัง
อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ
ครับ
แม่
ชิมอน
แม่ <chuckles> แม่บอกอะไรบ้างไหมว่า "อุ๊ย ลูกโตแล้วนะ" อะไรอย่างงี้ยัง
ลูกลูกโตขึ้นลูกน่ารักขึ้นครับเชื่อฟังพ่อแม่มากขึ้นเป็นเป็นเป็นลูกที่ดีครับ
ยังไง อืม
อ่ะแป๊บนึง
เออ
ชิมอนสงสัยพี่ชิมอนสงสัยว่าไง
ยังไง?
แม่พูดจริงๆใช่ไหม
เออ
แต่จริงๆแม่แม่น่ารักแม่เพิร์ธน่ารักครับ
อา เราไปหาแม่เขามาเรียบร้อยแล้ว
shake hand กันเรียบร้อยแล้วครับผม
เออ
เออเขามีฝากฝัง
ฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
ฝากฝังเป็นลูกเรียบร้อยแล้ว
เขามีฝากฝังน้องไหมว่าเออให้พี่ฝากดูแลด้วย
ฝากแล้วครับผม
อ่าแล้วยังไงพี่ก็
อืม แล้วไงพี่บอกว่าไงบ้าง
หึ
พี่บอกว่าไงบ้าง สัญญากับคุณแม่ว่าไงบ้าง?
ว่าจะจะเป็น partner ที่ดีต่อกัน
อา
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก
ฝาก
ครึ่งปีหลังแผนเรามาแน่
อืม
อันนี้พี่พูดสรุปให้เลยเหมือนตอนฟอนมุกพี่ก็พูดสรุปให้เลยว่ามาแน่
มองกล้องลูก
อ่ะไปเพิร์ธ
ก็
ไม่มันหารคู่กัน
อ๋อ
อา
ถ้าพูดไปมันก็หารสองเออราคามันหารคู่กันอยู่แล้ว
เออ
ก็
ฮะก็
ซีรีส์คู่เราถ้าใครอยากติดตาม
ครับ
อืม
ครึ่งปีหลังครับ ยังไงพี่ม่อน <laughs>
ครับผมครึ่งปีหลังนะครับผมยังไงครับเพิร์ธ
เออ ให้รอลุ้นกันดีกว่าว่าว่าจะมีโปรเจกต์สักกี่โปรเจกต์ครับที่เราได้เล่นคู่กันครับ
ใช่
แล้วก็อยากจะฝากรางวัลนี้นะรางวัลเอ่อเยาวชน
เยาวชนดีเด่น
ดีเด่นครับ ผมก็สัญญาว่าจะเป็นตัวอย่างเยาวชนที่ดีให้ได้ครับ
ให้ได้ครับผมใช่ก็ต้องรอดูกันครับว่าปีนี้โปรเจกต์นะครับ PerthChimon นะครับจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีซีรีส์หรือมีละครบ้างหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอติดตามดูครับปลายปีครับ
อือฮึ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม